สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นสายพานลำเลียงขนาดหน้ากว้าง หก เซนยาว สามสิบ เซนนะครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ โปรไฟล์มีแบริ่งลดแรงเสียดทานนะครับ ในชุดจะแถมอะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ เสียบเข้าไปที่ตัวสายพานนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถสั่งให้มันเคลื่อนที่ได้นะครับ ถ้าตรงกลางศูนย์คือหยุดนะครับ ถ้าผลักไปทางนี้ นี่นะครับ หมุน หมุนไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าหยุดปุ๊บแล้วผลักไปทางหนึ่งก็คือหมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถปรับทิศทางการเคลื่อนที่ได้ที่หน้าเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นอลูมิเนียมนะครับสำหรับใส่ photo sensor นะครับ สามารถคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ เพื่อใช้ในการตรวจจับชิ้นงานบนสายพานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถทำงานร่วมกับ พี แอล ซี ก็ได้นะครับ โดยการเอาหน้าสัมผัส Contact ของ พี แอล ซี มาตัดต่อนะครับ ก็มองเป็นเหมือนมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ on off นะครับ แค่นั้นเอง สายพานก็คือเป็นแค่มอเตอร์ไฟฟ้าที่จะหยุดหรือหมุนตามคำสั่งของ พี แอล ซี นะครับ แล้วแต่การประยุกต์ใช้งานนะครับ ตัวนี้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ